อู้ มีเด้อ แม่มัน
มีแต่แม่มันหาเด้ไข่มันก็มี แต่ไข่บ่ตื่นว้า
โอ้ โอ้
ว พุ่นน่ะ โอ้ทั้งแม่ทั้งไข่บัด
จับเนี่ยติจับด้วย เติบเนาะ ตัวบางใหญ่ นี่ทุกคน กราบทักทาย Sabay ดีทุกคน Sabay ดีกับบรรยากาศตอนสิเพนนะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาแย่หางหมูแดง หาอาหารชั้นสูงก่อน หลังจากจำเจวมากอะหลายมื้อเลย แนวได้เฮ้ย
ผู้ใดทางในก็มีนะ
ใช่ค่อยแย่หรือเจ้าสิแย่
เอาไปทาง เจ้าและแหน่
โอ้นั่นนี่เนาะ
ก็แหน่บ่เป็น
เจ้าชัวเนาะแย่บ่เป็น
ก็แหน่วิตอนนี้อ่ะ
นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะแย่ห้างแหลกเลยนะ ห้างแหลกแห่งมัน โอ้กระต่ายมันใหญ่โพด ต้องเอาน้อยๆกว่านี้ บ่มีเว้ย แม่เขาแย่หรอบ่
<laughs> ก็อยากเขาแหน่เลย ค่อยๆในที่มันก็แตกไปแต่ว่าแล้วมันมีก็ได้
บ่มีเขาแย่แล้ว โอ้หางแหลกแหกช่วยซ้ำ โอ้ไก่ป่ามันเขี่ยเขามาเจ้านี่คนนี้มันคันอยู่นี่ โอ้ ไม่กินบ่เฮ้ยไก่ป่า
อยากบู้มันเขี่ยแตกถีบเนาะ
อยากวะ โอ้ มาดังนี้คือจะได้ยินอยู่แล้วนั่งอยู่ถึง เล่นห้างหมดแดง จะได้กินอยู่บ่เนี่ย เมื่อนะเฮ้ย
น่าก็ขึ้นมาชวนมื้ออะไร
มันบ่ได้นะ
ถึงอยู่บ่
โอ้มีเด้อ
เออมีอยู่หั่นเด้
โอ้ลมเลยเด้อ เอ้า บอกว่า ห้างแตกซะขนาดนั้น เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน
ลงมาเบิ่งเบิ่ง
ห้างแรก เออห้างอันนั้นบ่แรกแล้ว ห้างแรกมันบ่ได้เด้ มันสิได้บ่
ตั้งดีๆที่จะไหนก็ขวบซ้ำ
โอ้ย นี่นะ บ่ได้บ่ได้
ถึงจะแม่มันได้จะแม่มัน
ไปไป โอ้มาเดือไก่
ใส่มันเป็นแนวใดบักใดไก่
มันก็เป็นคือเดือไก่อะไรนี่ แซ่บกิน อืม กินกับสมครับ อืม
หมูแดงค่ะดิ
อืม แซ่บเลย เพ่ได้ โก้ต่ำๆ
ใส่เอามาซีบแหน่
เอา อืม อืมห่างกันนี่
ห่างเลยปะเจ้า แน่ติเด้อ
มีบ่
เคาะมึงบ่
โอ้ย
เออมีอยู่นะฮะ โบ้ย เหี้ยเบิด
ฮะ
เคาะอิหยังก็แหกกระดากกระโดโอ้
ให้กันบุก
โหเหี้ยลงเบิด
มาเลยมาอันนี้ได้เลย มาได้ไกล มันได้ห่างอยู่บ่
ใส่
อ๋อ นี่ก็
อยู่ในใส่คือบ่เห็น
นั่นอยู่นั่น นี่มันมาเข้ากระตาเด้อ เดี๋ยวมันมันค่าอันนั้นงาม
มันค่าง่ามัน
โอ้
โอ้มีอยู่นะค่ะ
เวมันเหี่ยแล้วเนาะ
เออบ่ค่อยบ่เห็นเหียค่อยเคาะโลด
โอ้โห
โอ้หลายขนาดเนาะ ฮู้โหโห
ถืออยู่บ่
ถูกอยู่ คันบ่ถือมันก็ตกขี้ดินนั่นแหละ
ลาบชีดพี่น้อง เอาเลยเลย
แน่หลุดแหละ
เก็บไหมเก็บไหม
เก็บไหม
เอาเบิ่งนำกันพี่น้อง สิได้หลายไปได้ เสียเทใส่กระตุกเลย เทให้แม่มันออกนะ อู้ ดิ
ห่วยห่วย
เคลียร์ให้แม่มันออก เขาบ่มีแป้งนะที่จริงเขามีแป้งมันก็สิไตออกเองมัน อันนี้เขาบ่มีแป้ง ไปออกออกเพื่อจะได้กินมันไม่แนวง่ายนะ
ลุกเลย มันเอาออก
มันบ่มีแป้งนี่นะ
มันหยามันบ่มีแป้ง
นี่นะทุกคนเอา ผู้โชคกับมูแย่มึงไงไปเฮ็ดเฮียอีก
เฮียก็ย่างแล้วผมบ่ได้เป็นคนแย่
โอ้โห
ผมบ่ได้เป็นคนแย่แต่มันก็กัดข่อยกว่าเจ้าคนแย่
บังหานมานำนะมื้อนี้ ไหนได้หาน นั่นได้เฮ้ย อยากกินไข่มดแดงเป็นอะไร
แสบเบิดหอนเบิด หอนเบิดคอเบิดหัว
เช้าอยากหรอบ่
ก็อย่าง
เช้าอยากแล้วก็เมื่อแล้วบัดนี้ไป พอแล้วตัวสำนี่
เมื่อก็เมื่อได้เครื่องทังละ
เออทางหนึ่งหั่นติ
จะเห็นทางหมดแดงบ่
เออเห็นหั่นแหละมันแดงครบทำอยู่
อีหยัง ทำมินบ่มินก็ยังอยากเข้าไปคบเนาะหมดแดงกันนะ
โอ้ยมันเป็นเลือด
มันออกบ่ได้ดอกมันเป็นลมเลยแหละใส่นี่เฉยว่ะไปคือบ่เห็น โอ้
โอ้ห้างเป็นรับถ้วยพุ่นแหล้ว เด้อ
เออคือคือสิมีอยู่แล้วหางตัวนี้
อู้ โอ้ โอ้ ผู้
คู่โคบโคบ
ผู้
มือกล่องก็สิติ้งๆเนี่ยเด้อหมดแดงครบบ่แม่นหยัง เออข่อยเคาะแนวนี้ก็ไคอยู่ดอก
เอา
ผ่าโลด เคาะมันหลาบสีน
โอ้หักอะไร หักตัวนี้ หางเดียวในถ้วยหนึ่งเลย
เบิดแล้วบ่
เอออีบ้ากัน โอ้เดี๋ยวพี่อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ้งนี่ หางเดียวนะ
เอาเอาเอาลงใส่แล้วบัดนี้ ใส่ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหนึ่งแน่นอนนะผู้ เดี๋ยวเบิ้ง ผู้
ใส่ถ้วยน้อยหนึ่งหั้นแหละเออบักหลายเนาะ
อืม
หลายเติบ ปบมันก่อนปบก่อน เห็นอีกแล้วบ่ โอ้คูโขบโขบเลยเฮ้ย
ไม่มีตัวตึงมีแต่ลูกมัน
มีแต่ไข่อันนั้นบ่ไข่ปลายมันบ่
เบิดแค่นี้เลย ได้อยู่บ่
ได้อยู่บ่
เออก็สมนุนให้กู
ขี้เหงื่อขี้หยาเนาะ เจ้าก็เก่งเนาะเจ้าก็ได้ แย่บ่แดงก็เป็น
ห่วย หายากเลยเด้อผัวแบบนี้
เนาะ หายากเติบอยู่เนาะ
เบิด ในเขต บ้านเฮาสิมีแต่ข้อยผู้เดียวแหละ เป็นไงครับเด้
อิหยังอีกแล้ว <laughs>
โอ้ย เพื่อจะได้กิน โอ้ห่างแต่นั้นน้อยๆซื่อๆเด้อ โอ้
เออหลายขนาดเนาะ น้อยกว่าพริกขี้หนูเดะนี่ คู่โขบแหย่เขาก็ได้
เอาจนเบิดแล้วนะ ไป
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วโอ้แน่นอนห้างนี้ นี่มาเบิ้ง
หนักคึกบ่
โอ้ย
โอ้
โอ้
ไหม้จนกงเนาะ
เออ
แสดงว่าได้หลายเติบแล้วซะ
โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้
ได้เทิงแม่ได้เทิงอันน่ะ
อืมคุ้ม
ได้อยู่ไปถ้วยบักใหญ่
ไปไป
ไปไปไป
ย่างเลยนะมันจะทุก
โอ้แม่สาวจนกงเนาะ
แต่มันจะตายตอนจบอีกอ่ะ
อยู่ให้ความเด้
โอ้นักเลย
ไปพ่อเมื่อเดี๋ยวไล่เลยโอ้เจ้าจีเกิดกระตาเด้เฮ้ย หลายแห้งหลายแห้งเก่งเก่งเก่งผัวข่อย
มันยามมันจะกินแค่มันแดงมันยองเอายองเอา
เก่งเก่งเฮ็ดได้ทุกอย่างแย่บ่แดงกับมาน แต่เจ้าจีเกิดกระตา
ไปไป โอ้ห่างแต่ไม่อยู่ต่ำแท้ นี่บ่ อู้ นี่เด้อ แม่มัน
มีแต่แม่มันหาเด้ไข่มันก็มี แต่ไข่บ่ตึงว้า
โอ้ โอ้
ว พุ่นน่ะ
สะบะที
สะเบิด
เอาเอาเบิ่งห้างตัวนี้อีก ตัวนี้คือสิลาย โอ้เฮ้ย ห้างตัวนี้ โอ้
โอ้หูโหโผพังตัวนี้ หูเหี่ยเบิดเฮ้ย
ขนาดว่ากระต่ายใหญ่ยังเหียเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
เหลือสองห้าง นี่ ห้างนี้เองครับ โอ้ห้างตัวนี้ โอ้
โอ้หูโหโผ
เบิดห้างตัวนี้อีก โอ้ไม่สิฮักแต่ได้นี่
มัน <laughs> มันหนักแท้เลยไหมที่ฮักเลย หูฮักตัวนี้ก็มีนะเฮ้ย ฮะ
โอ้ โอ้ พอแล้วมันครบ เบิ่งดิเบิ่งดิ โอ้
โอ้ทั้งแม่ทั้งไข่บัด
จับในตัว
พ่อคอย
โอ้เมื่อยขนาดตัวใส่หมวกเลย
เออเออเออ นั่นดิ ข้างหน้าจ้ะ
โอ้ ลงขาว เบิ่งมีแต่มดแดงเฮ็ดเวียกแบตก็สิเบิดนะทุกคนเหลือแบต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันดับไปก็ถือว่า แบตเบิดนะทุกคนก็สิบ่ได้ถ่ายต่อ โอ้ยเฮาสิลงเมื่อนะทุกคนตัวนี้ตัวเฮาแย่แต่รอทำอิฐนะ ส่วนตัวนี้บ่ทันเทนะทุกคนนี่ โอ้ได้หลายนะ
หลายดีเนาะ
อืมได้ประมาณสองถ้วยใหญ่นะทุกคน เอา ลงไปหาให้กินที่ยาได้ป่ะนี่ลงมอดให้เฮาแล้วนะ
อ้าวมาแล้วก็เรามองกันแล้วว่ะโอ้ยจะเนี่ย มดแดงกับประคบเขาวะ
บ่ครบจะได้บ่ครบเอาผมแดงเบิด
ว่ะ กวน
นี่ดิ
เอ้ย
กูว่าจะขึ้นแย่โอ้ยอ่อนหอนเฮ็ดเวียกแล้วจะไปขึ้นแย่มันครบกูพอแห้ง
โอ้ อืม เธอเดียวนี่แหละถ้าตื่นมาบอกหน่อยๆนะ
ตื่นแล้ว
เด้จ้า
อืม
<laughs> เอาผักบุ้งไปอีหลา
อันยังสิลวกผักบุ้งไปให้อีแม่
เออมึงจะเอาเนี่ยไว้ลวกกินผู้เดียวก็เจ้าเอาเจ้าเอา
ไปหาอีลามันอ่อนเลย
ให้ลามันลวกกิน
อีแม่สิแกงหน่อไม้
เอ๊ะหัวสิแก้มาไว้อีกก็แก้
แค่น้อย
ใจเขียด
เช้าแล้วบ่เจ็บหู
เศร้าแล้วบ่ลูก
ไข่ต้มทุกเต้าแล้วนะเป็นอย่าง
บ่ลูก เช้าแล้วบ่
เต้า
เออ
ตัวใหญ่
ลูกขึ้นหัว
เอ๊ะ ตัวบักใหญ่นี่ตัว
ได้สักแกหน่อยแม่เอาเก็บหยิบได้บ่
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเดินเจ้าเลย
ลูกดิบ
อืม
มึง
หลับถือ
เออไปบ่ไปเลยจ้ะ
มึงละทีแล้วหรือเปล่า
เจ้าพี่บ่
มา มาไม่ละหาอยู่เถอะเลยเนาะละเห็นปะเห็นปะพออ่ะลงไหมฮันฮันไปไหมลง
ลงละนะ
แม่ดีมัน
อืมมาพี่มาเลยเอา
อ่าฮะ
นั่นแหละอืมขึ้นมาเลยอ่ะอ่ะ
พูดเลย
ขึ้นมา
เราบ่ได้ล้างเราสิสวยเราบ่ได้ล้างแบ่งมาให้นะมันถึงเนาะ
อืม เอายื่นยื่น
บ่สิล้าง
อืมอืมจับปุ๊จับจับไม้เออเออจับไม้เฮ้อเฮ้อ
ขอยะ
ให้เสือขึ้นเออ
ล้างกูถืออิหยังสิมาแดง
หมดบ่กัดเนาะอืมเออใส่ไปเช่ามาดิมามามันลูกส่งมาดิ
พลาแบ่งให้แม่อุแน่แบ่งให้ปลาดาวแน่เนาะ
อืม
ทั้งหลาย
เนี่ยก็เป็นสองถ้วยไปแล้ว
นาเกนนาเกนนาเกน
เบิ้งไปหาส่งให้
คนนาวกิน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 
ย่างบ่เป็น
อืม
ไปขาบ่มีบ่สละ
ฮะ
ขาบ่มีสักบ่ละ
นี่ตัวไปไหนแม่ตัวหมา
อืม
แกะเลย
ไปหมด
บ่เคยไปยังไง
โอ้ย่างบ่ได้บ่นี่สบายดี
สบายดีนะ
กินไข่หมูแดงแกงไหมโน่นล่ะเอาไป
พี่มานั่งพี่มานั่งน้ำพอพี่
นั่งลง
ไป
กินเออ
แม่บุดนังแม่
หมูแดง
หมูแดง
แม่แม่บุดเรียกมาม่าค่ะแม่
กินเหรอ มาแต่ผู้โอ้โหเลยเฮ้ย
มา
อืมอืม
มาแต่ผู้โอ้โหเลย
นี่
มานั่งน้ำพอไว้
นั่งลงนะพ่อ
เอานั่งนั่งดีดิ
กินเหรอ
แม่นั่งเลย
แดง
แกกินหยังเอาเร็ว
อยู่ในหมดแกงก็ใส่อันนั้นพงใส่ตา
หากินตัวไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่งลงพอ
ไปนอนโอดอู
ตีเอื้อจ้ะลูก
เบิ่ง
ดื้อเจ้า
พี่ว่าไม่ดีไว้อย่าเฮ็ดพี่กระเทอหัวกัวค่ะ
หาแล้วตีปานนั้นปะนี่
นักเลงมาจากไหน
เออ อย่าเฮ็ดหมอยเมื่อนำดอกเนาะแม่เนาะหมอยเมื่อนำดอก
ไปเมื่อยปะใหญ่ตัวนี้
เอาเยอะด้วยเหรอ
กับป่า
แล้วโอ้
มา
อย่าเฮ็ดพ่อตัวไหน
นี่ลงดิ
อื้อหึอีหยังเลย
อยู่อ่าพอจีเหรอ
อยู่ดีๆอย่าดื้อ
เละขนาด
เออ
เช็ดในขี้โมกเขาจะตีโมเช็ดในขี้โมกฮะ หลังจากกินข้าวแล้วก็กินเมียงต่อโหเจ้ากระยาคือกันบ่ลูกเอามามาเอา
โอ้โจ
นั่งนี่นี่
ให้ให้ให้เจ้าเกิดกินนำแน่
ลูกก็ยังเขาก็
วาย
ให้แอร์โฮสเตสไปกินน้ำติ
เอ้ยเขาสิเป็นกินบ่เป็นเด้อ
อืม
แอร์โฮสเตสก็อยากกินนะ
อืมตัวแห้
แซ่บบ่
อืม
เขาแนวเบิ่งในกล่องก็ก็ฮู้
เอามาดีดปาก
อืม
ข่อยว่าน้ำตาลน่ะมันบ่พอข่อยว่าแต่มันใส่เบิดครึ่งโล
ปาก
โอ้มึงนี่ไปเที่ยวบินเนาะ
<laughs> มื้อนี้พักมื้อนี้
พักบ่
บ่ได้บินมื้อนี้
อืม
มาขุดมัน แอร์โฮสเตสมาขุดมัน
พัก พักบินแล้วก็มาขุดมัน
โอ้
ขุดมัน ละ
อืม
เลือดออกแล้วในดังยังสิไปเห็นตาหมาสิหมูมูบูมันรัตซักอีสิหมูบ่
มันก็ยกมือขึ้นมาจิแลดอีกแล้ว
อืม
เนาะแอร์แอร์โฮสเตส
เอาโอเคทุกคน คลิปเฮาก็จะจบเท่านี้นะไม่ถ่ายตั้งคลิปต่อไป โอเคบ๊ายบายนะลูก
ว้าว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม
อ่าบ๊ายบาย
พบกันคลิปต่อไป